ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอหนึ่งนะครับ เห็นด้านหลังก็คงจะรู้ แล้วเห็นด้านข้างๆนี้ก็น่าจะรู้ว่าอยู่ จังหวัดอะไรนะที่ติดกับแม่น้ำสายใหญ่ขนาดนี้ นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือ จังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้คือวัดไทย นะครับ วัดไทยที่ร่ำลือเรื่องราวขององค์พ่อพญานาคนะครับ เรื่องราวต่างๆ อันนี้นะฮะ น้ำโขงตอนนี้แห้งลง แห้งลงแห้งลง นะครับท่านผู้ชมดู นะครับ แห้งลงมากเลย เรียกว่าแห้งลงไปเรื่อยๆนะครับ คือบรรยากาศ สบายๆ ถ้าเป็นวันเสาร์อะไรนี้นะฮะเขาจะมีตลาดนะฮะก็จะมีผู้คนหรือจะมี มาไหว้นะครับ นะครับข้างหลังก็จะเป็นองค์พ่อพญานาคในดินแดนของแม่น้ำโขง ตอนนี้น้ำโขงลดลงนะครับ ลดลงนี่คือผมว่ามันไม่แห้งหรอกครับ เพราะมีองค์พ่อพญานาคศรีสุโธอยู่ องค์พ่อพญานาคอนันตนาคราชสายน้ำทั้งเส้นนี่นะฮะจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ขององค์ปู่พญานาคต่างๆนะครับท่านผู้ชม มันจะไม่แห้งเหือดไปนะเราไปดูว่าตรงไหนมันแห้ง กับตรงไหนไม่แห้งนะครับท่านผู้ชม คนเขาก็มาเที่ยวเรื่อยๆนะฮะ บรรยากาศแบบสบายๆนะฮะ แดดไม่ร้อนมากด้วยนะครับ ก็จะมี